อาชีพรับจ้างตั้งครรภ์กำลังเป็นที่นิยมในหมู่สตรีอินเดียยากจน ท่ามกลางเสียงครหาว่าเป็นงานที่น่ารังเกียจ เทคโนโลยีสมัยใหม่กลายเป็นส่วนหนึ่งของการแต่งงานยุคนี้ เพราะเป็นการสร้างสีสันแปลกใหม่ให้คู่บ่าวสาว จากนั้นติดตามแฟชั่นจากย่านฮาราจูกุของญี่ปุ่น เต็มไปด้วยสีสันสดใสตลอดทั้งปี
สุขได้ทุกวันกับบัตรเครดิตอีออน ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2557
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่เกาะกระแสโลกกับผมอิทธิเดชบุญทิตานนท์
แต่ดิฉันชื่นจิตเจริญพงศ์ชัยค่ะเกาะกระแสโลกกลับมาพบคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที มีอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมค่ะ ผ่านเว็บไซต์ www.bugaboo.tv รวมถึงร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกับรายการของเราผ่านแฟนเพจ Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel ได้เต็มที่ค่ะ
ครับวันนี้เราจะเริ่มกันที่เรื่องของประเทศอินเดียนะครับอินเดียนี่ถือว่าเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกเลยนะครับรองจากจีนแค่นั้นเองคือตอนนี้เนี่ยมีอยู่ร่วมๆถึง
ค่ะ ค่ะ
1,200 ล้านคนเลยทีเดียวแล้วในจำนวนนี้นะครับส่วนใหญ่เลยหลักหลายร้อยล้านคนเลยนะครับที่ยังมีฐานะที่ยากจนเอามากๆเลยหลายคนนี่ทำงานนะครับวันหนึ่งเนี่ยมีรายได้ไม่ถึง50
อืม
บาทด้วยซ้ำไปนะครับเรียกว่าโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากนั้นยากมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะคือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็ยังพอที่จะหางานทำง่ายหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีทางเลือกมากนัก
อืม ครับ
และตอนนี้ค่ะมีอาชีพใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยมในหมู่สตรีที่มีฐานะยากจนค่ะ นั่นก็คือการรับจ้างตั้งครรภ์ให้กับคู่สามีภรรยาหรือว่าคู่รักคู่ไหนที่ไม่สามารถมีลูกได้ ถือว่าเป็นงานที่ทำรายได้ได้ดีมากงานหนึ่งเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องแลกกับเรื่องของคำติฉินนินทามากมาย หลายคนมองว่างานนี้เหมือนเป็นงานสกปรกที่เอาชีวิตของคนมาขายแบบนั้นเลย
อืม
ไปติดตามรายละเอียดกันต่อค่ะ
ครับ ครับไปกันที่เมืองอนันต์นะครับเป็นเมืองเล็กๆในรัฐกุจราชทางภาคตะวันตกของประเทศอินเดียซึ่งเป็นที่ตั้งของหอพักขนาดเล็กๆและก็ค่อนข้างที่จะเก่านะครับแต่ไม่น่าเชื่อว่าคนที่อาศัยอยู่ในหอพักแห่งนี้เกือบทั้งหมดนี้เป็นผู้หญิงนะครับและทุกคนเนี่ยต่างก็ยึดอาชีพเดียวกันนั่นก็คืออาชีพรับจ้างตั้งครรภ์นะครับซึ่งพวกเธอก็ได้ผลิตเด็กออกมาดูโลกรวมกันแล้วนะครับมากกว่า200คนเฉพาะ
ค่ะ อือฮึ อืม
ที่ในหอพักเล็กๆแห่งนี้นะครับจนเมืองนี้นะครับได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของการรับจ้างตั้งครรภ์ไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะบรรดาสาวๆนะคะที่รับจ้างอุ้มบุญเหล่านี้ค่ะล้วนแล้วแต่มีชะตากรรมชีวิตที่เหมือนๆกันนั่นก็คือเกิดแล้วก็เติบโตมาในครอบครัวที่มีฐานะยากจนถึงขั้นแทบจะไม่มีอะไรจะทานกันเลยทีเดียวค่ะ
อืม ครับ
อย่างเช่นมันจูล่าค่ะเป็นสาววัย30ปีซึ่งแต่งงานแล้วก็มีลูกแล้ว3คนค่ะแต่ว่าเธอและสามีเนี่ยเคยทำงานเก็บผลไม้ในไร่ได้ค่าแรงนะคะรวมๆกันแล้วเนี่ยไม่ถึง60บาทต่อวันเลยเธอก็เลยตัดสินใจค่ะสมัครเป็นคนรับจ้างตั้งครรภ์เพราะว่าเห็นเพื่อนบ้านเนี่ยทำมาแล้วแล้วก็ได้เงินมากมายด้วยค่ะ
อืม ครับสำหรับในประเทศอินเดียนะครับการรับจ้างตั้งครรภ์ไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับแล้วยังสามารถทำเป็นธุรกิจได้ด้วยและอาชีพนี้กำลังเป็นที่แพร่หลายในหมู่สตรีที่ยากจนเพราะว่ามีรายได้ดีเฉลี่ยนะครับ1ท้องจะได้รับค่าจ้างเนี่ยประมาณ
อืม อือฮึ
8,000 ดอลลาร์หรือว่า 240,000 บาทเลยนะครับเงินจำนวนนี้เนี่ยสำหรับพวกเธอแล้วบอกว่าชาตินี้ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้จับด้วยซ้ำไปนะครับและเงินที่ได้มาเหล่านี้นี่แหละที่จะช่วยให้เธอและก็ครอบครัวนะครับมีอนาคตที่สดใสขึ้นทันทีทุกคนได้กินอิ่มลูกๆก็จะได้ไปโรงเรียนด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะย้อนกลับไปที่หอพักคุณแม่อุ้มบุญค่ะก็คือหอพักแห่งที่เมื่อสักครู่นี้เห็นนะคะ
ครับ
คือเป็นสถานที่ที่ผู้หญิงรับจ้างตั้งครรภ์อาศัยอยู่รวมกันเนี่ยประมาณ60คนได้ค่ะ
ครับ
แต่ละคนเนี่ยก็เคยรับจ้างตั้งท้องมาแล้ว 2-3 ครั้งแล้วก็จะมีคุณหมอ1คนค่ะที่จะอยู่คอยดูแลรวมถึงทำหน้าที่เป็นคนติดต่อธุรกิจไปด้วยในตัว
อืม
คือถ้ามีใครมาติดต่อค่ะคุณหมอก็จะเลือกผู้หญิงที่จะทำหน้าที่ตั้งท้องจากนั้นก็ดูแลเลยจนกระทั่งเด็กคลอดออกมาแล้วก็ส่งต่อไปให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่ทำการจ้างเป็นอันว่าภารกิจเสร็จสมบูรณ์ค่ะ
อืม ครับ ครับคุณหมอคนนี้มีชื่อว่าแพทย์หญิงยานาปาเทลนะครับเธอบอกว่าเริ่มแรกเธอก็ไม่ได้คิดที่จะมาเอาดีในทางนี้นะครับแต่ทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณสัก10
อืม
ปีที่แล้วเธอได้ว่าจ้างผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มท้องแทนเธอนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะมีลูกได้
ค่ะ
ซึ่งเธอได้ใช้บริการไปทั้งสิ้น3ครั้งจนได้ลูกมา 3คนนะครับทำให้ชีวิตของเธอเนี่ยเหมือนกับว่าถูกเติมเต็มนะครับเพราะที่ผ่านมาเธอมีพร้อมแล้วทุกอย่างขาดแต่ลูกเท่านั้นเองซึ่งเธอก็เข้าใจในความรู้สึกนี้ดีนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะช่วยให้สามีภรรยาคู่อื่นๆเนี่ยที่พบปัญหาเดียวกับเธอได้ประสบกับในสิ่งที่ได้ฝันไว้จึงเป็นที่มาของธุรกิจอุ้มบุญนี้แหละครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะธุรกิจรับจ้างตั้งครรภ์ในอินเดียเนี่ยถูกปล่อยปละละเลยมานานใครอยากจะมีลูกค่ะขอแค่มีสตังค์ก็สามารถทำได้แล้ว
อืม
จนล่าสุดค่ะรัฐบาลอินเดียเนี่ยก็เตรียมที่จะออกมาตรการที่เข้มงวดขึ้นหลักๆเลยค่ะคือห้ามรับจ้างตั้งครรภ์ให้กับคู่สามีภรรยาที่เป็น ชาวรักร่วมเพศค่ะ หรือว่าคนที่ไม่มีคู่อยู่ตัวคนเดียว แบบนี้ก็เป็นที่ต้องห้ามเหมือนกันส่วนสามีภรรยาที่ต้องการจ้างอุ้มบุญค่ะ
ครับ
ก็ต้องมีอายุตั้งแต่ 21 ปีขึ้นไปเท่านั้น ซึ่งที่ผ่านมาค่ะจะมีลูกค้าที่เป็นชาวรักร่วมเพศเนี่ยมาติดต่อขอใช้บริการนี้มากที่สุดแต่ว่าหลังจากนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำได้แล้วค่ะ
ครับ ครับแต่แน่นอนล่ะครับว่าธุรกิจแบบนี้เนี่ยย่อมตกเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากเป็นพิเศษนะครับเพราะถือว่าเป็นความล่อแหลมทางศีลธรรมนี่สูงมากเลยทีเดียวนะครับอย่างกลุ่มพิทักษ์สิทธิสตรีเนี่ยได้ออกมาโจมตีธุรกิจนี้ว่าเป็นเหมือนกับโรงงานผลิตลูกนะครับที่เอาเปรียบผู้หญิงอย่างน่ารังเกียจส่วนคนที่เสียเงินจ้างเนี่ยก็น่าจะถูกประณามไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าถ้าอยากจะมีลูกจริงๆแล้วเราก็น่าจะให้เพื่อนหรือว่าญาติของตัวเองนะครับเป็นผู้ช่วยตั้งท้องแทนนะครับไม่ใช่ว่าจะมาเอาเปรียบผู้หญิงยากจนที่น่าสงสารเหล่านี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะส่วนเรื่องของค่าจ้างตั้งครรภ์นั้นค่ะแม้ว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยจะได้เงินอยู่ที่ 8,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งท้องแต่จากการสอบถามผู้หญิงอีกหลายๆคนนะคะกลับพบว่าพวกเธอไม่เคยได้เงินเยอะขนาดนั้นแม้แต่สักครั้งเลยส่วนใหญ่เนี่ยจะได้อยู่ที่หลักพันต้นๆเท่านั้นที่แย่ไปกว่านั้นค่ะคือมีบางคนเนี่ยได้ท้องละ800
อืม ครับ
ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยเนี่ย20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
อืม ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าคนที่ได้ผลประโยชน์ไปเต็มๆก็คือพวกนายหน้าค่ะที่ไม่ต้องทำอะไรเลยแต่กลับได้ส่วนแบ่งไปเยอะกว่าคนที่ต้องลำบากอุ้มท้องถึง9เดือนค่ะ
อืม ใช่ครับสำหรับอาชีพนี้นะครับนอกจากจะต้องตั้งท้องด้วยความยากลำบากแล้วนะครับยังต้องเผชิญกับเสียงติฉินนินทาแล้วก็ดูถูกเหยียดหยามนะครับมากมายเลยเพราะว่าในสายตาของคนทั่วไปนั้น จะมองว่าคนที่ยึดอาชีพเหล่านี้เนี่ยไม่ต่างอะไรกับการขายอวัยวะนะครับหรือว่าการขายลูกกินทำให้สาวๆพวกนี้ไม่กล้าที่จะเดินทางกลับบ้านเกิดเพราะว่าจะถูกผู้เฒ่าผู้แก่ภายในหมู่บ้านเนี่ยด่าทออย่างเสียหายหายเลยนะครับพวกเธอก็เลยเลือกที่จะมาอาศัยอยู่รวมกันจะได้ไม่ต้องเจอกับสายตาดูถูกรวมถึงคำพูดที่เสียดแทงหัวใจด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะคือเรื่องแบบนี้นะคะต้องบอกว่าต่างมุมมองกันจริงๆค่ะอย่างคนที่ไม่ได้อยู่ในสถานะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้าใจแต่ว่าผู้หญิงเหล่านี้บางทีพวกเธอก็ไม่มีทางเลือกที่ดีไปกว่านี้แล้วค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับแต่ที่จริงแล้วนะครับการแพทย์ในสมัยนี้ก็ถือว่าก้าวหน้าไปมากนะครับการจะมีบุตรสักคนหนึ่งนี่พูดถึงการแพทย์น่าจะช่วยเหลือได้แทนที่จะไปจ้างอะไรในลักษณะนี้นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับเอาละครับก็พักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ